ได้สัก8 กล่อง10 กล่องแล้วเปิดทีเดียว
แต่รถเชียร์8 รถทองผมก็เยอะนะแต่อยากได้กอล์ฟจีผมชอบปืนมันแรงดิ
เออปืนมันยิง
อืม
tier 10เข้าทุกเม็ดเลย
ได้ปืนแรงนี่มันสะใจดีเฮียเวลายิงทีรู้เรื่องเลย เขาได้ว่ารอกันมาหมดแล้ว จะเกมได้ไหมยังวารอ
ได้แล้วมั้งไอเนี่ยมันซุ่ม
เออได้จะได้แหละแต่ไม่ค่อยเอามาเล่นเฉยๆหรือเปล่า
อืม
เราทำตัวแอปเบลจันเกม
เฟ่เจอแพทริออตเลย
เดี๋ยวงับ
101อ่ะต้น
โอ้ ไม่โดนไม่โดน ไอ้เหี้ย หายไปต่อหน้าต่อตา โอ้
ยิงหมดแล้วยิงซ้ำเลย
โอ้
101 มันยังรอดมาถึงตรงนี้อีก
โทษทีโทษที
แล้วยิงซ้ำมันนะเฮีย
โอ้เหี้ยโรงเรียนตาย
ยิงผมยิง
อืม ทำไมอ่ะ
ไปเลยไปเลย
อีซีอีซี
เอา
ระวัง BC ข้างหลังเลย
โอ้เหี้ย
แต่ว่า30 30แข่งแล้ว
หาตี้ลง
ดีมากคุณมันไหลเข้าหลังผมทุกทีนะ
โอ้มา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 
พอแตกขาดแล้ว183จะเล็งฉันสิเออยิงหัวไม่เข้าเฉยเลย <laughs> มารอ
ไอ้เหี้ย
กระสุนลอย
โอ้183ยิงวารอไม่เข้าอย่างฮา เดี๋ยวออกไปทำไมเดี๋ยวก็โดนสอยหรอก
โอ้ อาร์ตี้มันอยู่ไหนวะ นั่นแหละสวย
อาร์ตี้พยายามเล่นผมน่าดู
อืม ได้
แต่ตามขึ้นไปแล้วยิงมันนะ แต่นะ
เรียบร้อย
ที่แต่ว่าต่อไปแล้ว
เรียบร้อย
นะ
นั่นแหละสวย นั่นไงพี่
เก็บไปเลย เก็บมันก่อนเก็บมันก่อนพี่หนุ่มจัดมันเลยจัดมันไปเลย
โดนแย่งไปแล้ว
เยี่ยม
อืมดีจริง
แมทชัดจะมาเก็บผมแล้ว
เจอ BC ไปช่วยอาร์ตี้
มันช่วยใครไม่ได้หรอก
มาตามมา ตามเข้าไปเอ้ยรถกลางอยู่ข้างหลังอ่ะกำลังตามเก็บอาร์ตี้เรา
เดี๋ยวผมสอยเอง
ของคันเลยว่ะเฮีย
กูดันไว้เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยดีซีมันยิงกู เฮ้ย เฮ้
พี่หนุ่ม spot ให้หน่อยพี่
ย ดีซีมันอยู่ข้างหน้านี่
ไหนไหน
ตามไปเก็บมัน
เออพี่หนุ่มไม่ต้องไปโผล่ไปเยอะเดี๋ยว
แล้วมันยิงแหก
spot พอเดี๋ยวผมยิงเอง
บีซีไปแล้วป่านเนี้ย
ถอยมาแล้ว
วิ่งไปทางนู้นแล้ว
เออมันวิ่งมาตรงนี้ละ
ไปยึดธงแล้ว
ไอ้พวก ไอ้พวกลูกเมียน้อยคอยแอบซ่อน
ผมโดนเลยเนี่ย
แป๊บเดียวไปยึดธงแล้ว
อืม
เอามันไปแคปฐานแล้วน่ะ
ไม่รู้ว่าคุณหนุ่มไป พรีเซนต์ฐานแล้ว โอ้ วิ่งฉีกวิ่งฉีกขวาคุณหนุ่มวิ่งฉีกขวา
เฮ้ยมันแคปสามเลยว่ะ
โอ้โห
นี่
เราแค่แปด
เชื่อมั่นผมเล่นนี่มันเหมือนแกล้งนะ
เฮ้ยชิบหายแล้วตายหากันหมดแล้วตรงฐานบันไลเอา
แม่งเลี้ยวไม่ค่อยเลี้ยวอ่ะ
เราแค่สาม
อ๋อมันแคปมันออกแล้วมันออกแล้วมันออกนอกไปแล้วออกนอกวงไปแล้ว
ชนะแล้วแคปชนะ
อืม
เฮ้ย no cap man no cap
no cat man
ไปทันแล้ว
มันออกมา
อ่ะมึงหาให้เจอเลยนะเนี่ย
you
หาให้เจออยู่เลย
ไม่ no cap
ธงมาหน่อยอ่ะ อยู่ B5 B7 B8 อ่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
เนี่ยหาเจอยัง
อะไรวะ ยิงตั้งเยอะแม่งเพิ่งยิงได้เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวไม่ทันเรา
ถ้าแคปฐานป่านนี้ก็จบไปแล้ว
907เอง
อืม
นี่มันแคบอยู่อะทำไงดี
นั่นไงเฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง
เหลือ6 วิ สี่
นานมันอยู่ข้างหลัง
ทันแล้ว
อ๋อมันอยู่ข้างหน้ามึงอยู่ข้างหน้า
แต่มันออกจากธงกันแล้ว
เออ โอ้ตรงนี้มันรู้ใจจริง
เออมันต้องอย่างนี้ดิ
แสดงแมนไปแล้ว เนี่ย
เหลืออีกคันนึง
มันอยู่ข้างหน้าคนคนแบ่งอะ
อยู่แถวๆนี้แหละ
เออ มันจะหนีไปไหนได้
งั้นมาทางนี้เลยเนี่ยมาเลย
โอ้มันจอดนิ่งมันใส่
เนี่ย
ที่พรางตัวแน่เลยนั่นไงนั่นไง ยิง
ยิงไปแล้วไม่เข้า
ยิงยัง ไม่เข้าอีกเหรอ ตามหลังนี่แม่ง
สงสัยผมจะตายเพราะมันแน่เลย
เฮ้ยอย่าตายเพราะมันดิ
แข็งเป๊กเลยอ่ะ ดูเดี๋ยวมันยิงผม
ยิง
เอ๊ะทำไมผม
เข้าทุกนัดเลย
มันอยู่ที่ไหนผมมองไม่เห็นมันวะ
นั่นแหละ
อยู่หลังพุ่มไม้
โอ้ย
โอ้
แหกขาสองทีแล้วจะตายแล้วโหลดไม่เสร็จสักที
อยู่หลังเนินอ่ะ
ยิงเออนั่นแหละ
มา เออ รู้จักไหมวารออ่ะเออ
<laughs> โอเคครับ ไปพรุ่งนี้เจอกันครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่บวก38,000เลย เดี๋ยวเงาะ
แจ๋ว